ขอโฟกัสที่คอร์สของ UFO English นิดนึง จะเป็นคอร์สที่โฟกัส on skill ค่ะ มีจำนวนคนไทยประมาณ 10% หรือว่าแค่ 30 คนจาก 350 คนเองค่ะ เพราะที่นี่นะคะหัวใจของเขาคือการที่ให้นักเรียนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมีความสุขเนาะ Welcome to Langport Brisbane นะคะ วันนี้อยู่กับพี่บีอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวตามมาเลยนะคะว่าข้างใน Langport เป็นยังไงมาดูกันเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ พอเข้ามาถึงแล้วนะคะ เจอกับ reception นะคะ น้องๆต้องเอาพาสปอร์ตมาด้วยนะคะ ในวันแรกค่ะ แล้วก็มาพบกับ reception เนาะเดี๋ยวเขาจะบอกต่อเนาะว่าน้องๆต้องทำอะไรต่อนะคะ และทางขวาของพี่บีนะคะ ก็จะเจอกับ common area นะคะ น้องๆจะเห็นเลยนะคะว่าสีสันคือแบบดีมากๆเลยค่ะ ตอนแรกพี่บีแอบคิดว่ามันคือคาเฟ่ขนาดย่อมในโรงเรียนเลยนะคะ จากที่พี่เห็นนะคะ จะมีที่นั่งเยอะเพียงพอกับนักเรียนเลยนะคะ ก็คือสะดวกสบายแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ Live Love Learn นะคะ ตรงนี้น้องๆจะเห็นเลยนะคะว่ามีความหมายที่ดีมากๆเลยค่ะ คือที่นะคะเขาอยากจะให้น้องอยู่ที่ประเทศนี้แล้วก็มีการเรียนที่มีความสุขในโรงเรียนแห่งนี้นะคะ และทางซ้ายมือของพี่บีนะคะน้องจะเห็น canteen นะคะ เดี๋ยวพี่บีพาไปชม canteen นิดนึงเนาะน้องๆจะเห็นว่าตรงนี้นะคะจะมีตู้กดน้ำนะคะ ที่ทาง Langport นะคะ ใส่ใจมากๆเลยค่ะ ติดโลโก้ Langport ลงไปเนาะคือเขาจะทำขึ้นมาเองเลยนะคะ ตู้นี้ค่ะ เป็นออเดอร์พิเศษจะได้เข้ากับที่โรงเรียนเลยนะคะ เดินมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นตู้เย็นนะคะ เอาไว้สำหรับเก็บอาหาร เดี๋ยวพี่บีแอบดูนิดนึง จะเห็นเลยนะคะว่าน้องๆนักเรียนเนี่ยก็คือจะทำอาหารมาจากที่บ้านเนาะเพื่อมาเก็บไว้ตรงนี้นะคะ รอพักกลางวันนะคะ แล้วก็พอพักกลางวันแล้วนะคะ น้องๆเขาก็จะนำตรงเนี้ยมาเวฟตรงนี้นะคะ น้องๆจะเห็นเลยว่าตรงนี้มีไมโครเวฟค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เดินมาตรงนี้ก็คือจะเป็นตู้กดน้ำเนาะก็คือน้องๆสามารถมาดื่มน้ำแล้วก็มากรอกน้ำตรงนี้เนาะได้เลยค่ะค่ะเดี๋ยวพี่บีขอแนะนำบอร์ดนิดนึงเนาะ Langport นะคะ จะมีทั้งหมด2 campus นะคะ ก็คือ campus Brisbane ที่พี่บีอยู่ตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็มี campus Gold Coast นะคะ ขอโฟกัสที่คอร์สของ UFO English นิดนึง เหตุผลว่าที่เนี่ยค่ะ ไม่ได้เรียก General English เหมือนที่อื่นนะคะ แต่ UFO เนี่ยบอกน้องๆก่อนนะ ไม่ได้เป็น UFO ที่ลอยอยู่บนข้างบนท้องฟ้านะคะ แต่ว่าจะเป็นคอร์สที่โฟกัส on skill ค่ะ ก็คือน้องๆอาจจะได้เรียนทุกๆ skill เนี่ยแตกต่างกันไปแต่ละวันนะคะ เพราะว่าที่เนี่ยค่ะ จะเน้นว่าให้น้องๆค่ะได้ทุกๆ skill ไม่ว่าจะเป็นฟังพูดหรืออ่านหรือเขียนนะคะ ก็คือน้องๆมั่นใจได้เลยค่ะ ถ้าสมมติมาเรียนที่นี่นะคะ น้องๆจะได้ทุกๆ skill ครบอย่างแน่นอนค่ะ เดี๋ยวพี่บีพาไปเดินดูบรรยากาศโรงเรียนกันต่อเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ทางขวาของพี่บีนะคะจะเจอกับaccommodation service นะคะ คือที่นี่นะคะมีที่พักที่เป็น partner ด้วยนะคะสำหรับน้องๆ คนไหนนะคะ ที่กังวลว่าอยากอยู่ที่พักที่เป็นของโรงเรียนนะคะ ที่นี่เขาก็จะมี service ทางด้านนี้ด้วยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็น Student Service นะคะสำหรับน้องๆที่มีปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดธนาคาร กระเป๋าเงินหายหรือเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆนะคะ ที่นี่เขาก็คือมีที่ปรึกษาสำหรับน้องๆเลยนะคะ ส่วนถัดมานะคะตรงนี้นะคะเป็น Director of Study นะคะ ห้องนี้นะคะ เกี่ยวกับ Academic นะคะ เช่น เกี่ยวกับการเรียนการสอนเลเวลต่างๆนะคะ น้องๆสามารถมาปรึกษาที่ห้องนี้ได้ หรือสำหรับน้องๆที่อยากเรียนปริญญาโทหรืออยากวางแผนเพื่อพัฒนาภาษานะคะ น้องๆสามารถติดต่อที่ห้องนี้ได้เลยค่ะ เดินมาอีกนิดนึงนะคะ ฝั่งขวามือของพี่บีนะคะ ตรงนี้คือบอร์ดสำคัญของโรงเรียนนะคะ ก็จะมีข่าวสารต่างๆ ที่สำคัญเนาะ อย่างอันนี้นะคะจะเป็นตารางกิจกรรมของเดือนกรกฎาคมนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตารางของ week นี้นะคะ เขาก็จะดึงตรงนี้ลงมาเพื่อให้โฟกัสรายละเอียดได้มากขึ้นนะคะ คอร์สเนี้ยก็จะเป็น work and study เนาะน้องๆก็อยากจะมาทำงานพาร์ทไทม์ด้วยเนาะ ที่เนี่ยค่ะเขาก็จะมี job club เนาะเขาก็จะมีให้น้องๆเนี่ยลงชื่อเอาไว้เนาะเพื่อให้คุณครูนะคะ รวมรายชื่อแล้วก็มาสอนน้องๆอ่ะเกี่ยวกับเรื่องการหางาน หรือว่าการทำเรซูเม่ต่างๆนะคะ น้องๆก็สามารถมาลงชื่อตรงนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นตารางกิจกรรมในอนาคตนะคะ ที่เขา plan ว่าเออเดือนหน้าเดือนถัดไปจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือจะมีตามนี้เลยนะคะ ถัดมาอีกนิดนะคะ พี่บีมองว่าที่โรงเรียนเนี่ยค่อนข้างพิเศษมากๆเลยค่ะ คือเขาจะ base จากว่าน้องเนี่ยได้ skill แต่ละ skill เนี่ยระดับเท่าไหร่เขาก็จะให้จัดเรียนตามนั้นค่ะ เช่น ถ้าน้องได้เลเวลการอ่านนะคะเลเวล4แต่ว่าได้การพูดเลเวล2นะคะ น้องๆก็ต้องเรียนตาม skill ห้องนั้นๆค่ะ ไม่สามารถมาเรียนรวมกันในเลเวล1ได้นะคะ ซึ่งพี่บีมองว่าตรงนี้มันคือความใส่ใจนะคะ แล้วก็ทำให้น้องๆเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดเวลาเรียนกับเพื่อนๆในห้องเนาะเราก็จะช่วยพัฒนา skill ตรงนี้ค่ะ ให้ดียิ่งๆขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวเดินกันไปต่อนะคะ ทางซ้ายมือของพี่บีนะคะ จะเป็นห้องสมุดค่ะ เดี๋ยวพี่บีแอบให้ดูบรรยากาศนิดนึงเนาะว่าห้องสมุดตรงนี้เป็นยังไงค่ะ ถ้าหากน้องๆ คนไหนอยากจะยืมหนังสือเนาะต้องไปคุยกับ reception ก่อนนะคะ เพื่อขออนุญาตมายืมหนังสือเนาะเดี๋ยวพี่บีแอบให้ดูนิดนึง ตรงนี้ก็จะมีหนังด้วยนะคะสำหรับการฝึกภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหนังสือน้องๆ คนไหนแบบว่าอยากได้คำศัพท์มากขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นหมวดของ vocabulary นะคะ และสามารถยืมหนังสือได้นะคะ ตามเลเวลของตัวเองเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเรียนกันต่อเลยนะคะ class size ตรงฝั่งนี้นะคะ จะเป็นห้องเรียนที่ไม่ใหญ่ค่ะ สามารถรองรับนักเรียนได้ 18 คนค่ะ แต่ช่วงนี้ก็คือจะมีประมาณ 15 คนเท่านั้นเองนะคะ ห้องนี้พี่บีเดาว่ากำลังเรียนด้าน conversation หรือการพูดอยู่นะคะ ส่วนห้องนี้นะคะ พี่บีมองว่ากำลังน่าจะ discuss กลุ่มกันอยู่นะคะ จะเห็นเลยนะคะว่าน้องๆมีความสุขมากๆเลยนะคะ แอบหันมา bye bye ด้วย bye bye พี่บีเห็นว่าเขาสั่งพิซซ่ามาด้วยนะคะ ซึ่งทำให้น้องๆเนี่ยรู้สึกแบบผ่อนคลายมากๆนะคะ ในการเรียนที่นี่ค่ะ ค่ะสำหรับที่นี่นะคะก็จะมีแค่ 1 ชั้นนะคะแล้วก็มีห้องเรียนประมาณ 12 ห้องค่ะและนักเรียนที่นี่นะคะมีทั้งหมด 350 คนค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยค่ะสามารถรองรับนักเรียนได้มากกว่า 420 คนเลยนะคะซึ่งมีจำนวนคนไทยประมาณ 10% หรือว่าแค่ 30 คนจาก 350 คนเองค่ะพี่มองว่าน้องๆคนไทยมาเรียนกันได้อีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็ขอฝากอีกอย่างนะคะน้องๆ nationality mix ที่เนี่ยค่ะค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะเพราะที่นี่นะคะหัวใจของเขาคือการที่ให้นักเรียนเนี่ยพูดภาษาอังกฤษได้อย่างมีความสุขเนาะฉะนั้นห้องนึงเนี่ยก็จะมีนักเรียนชาติเดียวกันนะคะไม่เกิน 3-5 คนนะคะ
ครับก็โยนะครับตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่ Langport Brisbane นะครับก็โยก็ชอบอาจารย์นะครับแล้วก็เพื่อนๆของที่นี่มากเลย ทุกคนก็ nice แล้วก็น่ารักกับโยมากๆเลยครับก็แนะนำให้ทุกคนนะครับเลือก Langport Brisbane นะครับหรือว่าจะเป็นที่ Langport Gold Coast ก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับต้องมากับพี่ๆ IEC Abroad ครับ
ยังไงพี่บีฝาก Langport เอาไว้ในอ้อมใจน้องๆด้วยนะคะ Langport อะค่ะยังเป็นเลเวล1ด้วยนะคะน้องๆคนไหนที่สนใจนะคะติดต่อพี่ๆ IEC ทางด้านนี้เลยค่ะ